นัดแปดโมง
ถ้าไม่ติดกูขี้ก็ สบายไปแล้ว
เฮ้ยผม ผมเข้าใจแต่ที่มึงออกอะคือเหี้ยอะไร
ก็กูบอกมันแล้วกูบอกมันแล้วว่าอย่านอนดึก แม่งก็ทำทรงอยู่นั่นแหละตัวนั้นแหละ แบบเฮิร์ตมันหน้าอยู่นั่นแหละไอ้ตัวนั้น
ชิบมัน
นี่เห็นไหมพอมันไอ้นี่อิ่มก็
มันเอาไปให้ให้มึงลงไปถ่ายที่กูอยู่ไหน
ฮัลโหล test อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวล้ม
เปิดไงวะ
หืม ฮะ
เหี้ยแม่งโคตรดูยังไง ดูไง
ดูเหมือนไอ้แก่มึงอะ
ไม่ถึงอ่ะเอาเนี่ย
เออไอ้เหี้ยหนึ่งจุดเจ็ดโลเลย
ตบมือนะตบมือ
โอ้โห
เฮ้ยไม่ดังอ่ะมันไม่ดังพออ่ะ
เอาไม่ยังไม่ไม่ได้ก็เหี้ยไม่เมื่อกี้มึงตบให้เข้ากล้องอ่ะกล้องไม่เห็นเออ
มันต้องอย่างงี้
เฮ้ยขอโทษเจ็บปะ
อ่ะแล้วไม่อยู่ไหน
อันนี้ตัดออกตัดออก
ดังละ
หน้าหมาไอ้เหี้ย
ต้องนี่
โอเค โอ้ยกูบอกให้ถ่ายเซลฟี่แล้วมึง
ไม่ก็
ถ่ายอย่างนี้อีกโง่
เอาไว้ก่อนไงเข้าใจว่ามันต้อง
แล้วมึงจะเห็นที่อะไร
เอาก็กูเป็นคนเห็นแทนเงี้ยเหรอ
กูเดินไป กูเดินไปหาพี่พนักงาน
เออ
ไอ้เหี้ยเผื่อเผื่อตบมือเดี๋ยวจริง
พี่ครับ ตบมือ เรียบร้อย
เรียบร้อยกูนั่งตายตรงเนี้ยทุกคนมัน
ตบ ตบตบมือหน่อยครับผมจะไปซิงเสียง
แล้วเราต้องถ่ายไงยกขึ้นสูงแล้วก็
มึงก็ได้เห็นทุกคนอ่ะ
เนี่ยแล้วมึงแล้วมึงถ่ายอย่างนี้มึงจะถ่ายใครมึงถ่ายเพดานเหรอ เฮ้ย
ไปไป
แล้วมันน้อยใจแล้วเนี่ย พี่พี่ผมขอโทษพี่
มึงก็หันดูมึงก็หันดูเพื่อนเออ
เออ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 
เอาไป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 
ไม่ทันอะไรเลยทะเลาะกัน
จริงเหรอ มึงก็พูดไปเรื่อยไอ้เหี้ย ไม่พูดอะไรไม่ได้ เอาพูดพูดอะไรไม่ดีไม่เข้าอะ
กูพยายามมองกล้องอยู่ เชื่อกูไหม
ว่า
เอ้ยถ้ามึงจะอัดมึงบอกกูด้วยอีกย่า
ไม่เมื่อกี้มันไม่ได้อัดเสียง
ไม่ถ้ามึงจะอัดบอกกูด้วยกูได้อัดเสียงไง
นั่นอัดเลยตอนเนี้ย
มึงอัดยังอ่ะ
อัดแล้ว
เอาไอ้สัตว์นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องตบมือ
จับยากจับเย็นจับเย็นยังวะเฮียอีวีร่างดำเนี่ย
ก็ ตอนนี้ เราก็นั่งกันมา ถึงหน้าสวนหลวงแล้วใช่ไหม
แต่เพื่อนไม่มาเลยครับ
เพื่อนจะไม่มาเลย รอกันมาก็ประมาณห้านาทีแล้ว ซื้ออะไรกินเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไม่มาเลยก็ไม่รู้แม่งไปทางไหนเหมือนกันตอนเรามาเรามาแป๊บเดียวนะ อันนี้ อืม ก็รอต่อไป
ตบมือเลยตบมือตบมือ เออ
โอเคก็
ขึ้นเรือ
ขึ้นเรือ
ไหนอธิบายเรื่องนี้ดิ
อธิบายเรื่อง
ค่าเช่าเรือ ยังไง ก็เหมือนเมื่อกี้ที่คุยกันนะ
อ๋อ ยี่สิบค่าเช่าหกสิบมาจับหกสิบ
Easy ต้องมาคืนในเวลาด้วยใช่ไหมสี่สิบนาที
ใช่สี่สิบนาที
ถ้าไม่คืนก็คือ
ก็คือคือวัวจม
พ่อมึง
ไอ้เต็มอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
วันนั้นสามสิบ ร้อยสามสิบห้าลงปุ๊บแค่นี้เลยบอกไปฮะยูยู
มึงเป็นคนบังคับนะเว้ย
เราบังคับไงวะ
นี่ไงมึงเนี่ยใช้อันเนี้ยโยก กูช่วยปั่น
เชี่ยโคตรน่ากลัวเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเย็นอยู่ไอ้แต้มเย็นอยู่เอ้ย
วนสักสี่รอบ ไม่ได้
เออไม่ได้เหรอ
ไม่แต่บัตรเราอยู่ฝั่งนี้เงินเราอยู่ฝั่งนี้ด้วย
เดินกลับมา
เฮ้ยเงียบๆดิกูเราจะพูดถึงคอนเทนต์ที่เราจะ ทำกัน
คือที่พวกผมคือมึงจะเล่ายังไงคือพวกผมมาปั่นเนี่ยเพราะว่าผมจะบอกว่าคือผมเนี่ยอยากทำธุรกิจ
ใครชนวะ ไปไปนะครับ สำหรับช่องเรา คอนเทนต์หลักๆนะครับที่ต้องการจะทำก็คือ จะทำธุรกิจโชว์ทุกคนนะครับ อย่างเช่นการเปิดบูธว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างตอนเปิดบูธเป็นยังไง แต่ว่าอันนี้ อี พี หนึ่งนะครับก็จะมาแนะนำช่องแนะนำตัว
เดี๋ยวก่อน
แต่ไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับก็เลยมาที่นี่
มึง advance มากนะไอ้เหี้ยแนะนำช่องเลยกันปั่นเรือปั่นเรือเป็นไอ้เหี้ย
ออกกำลังกายไง
กล้องมันก็อยู่ที่มึงกับอยู่ที่กูนี่
ใช่
ก็พูดเล่น
พูดเรื่องอะไร
ก็คือโอเค อาจจะดู ไอ้นี่ไปหน่อย <laughs> มาเปิดช่องในเรือเป็ด <laughs> คือกะไว้แล้วจะชัวร์
กูว่ากูอยากปั่นด้วย
ก็คือ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปเปิดช่องของเรา จริงๆช่องเราก็อาจจะมี สามสี่ห้าหกเจ็ดคนว่ากันไป อาจจะแล้วแต่โอกาสคนว่างไม่ว่าง ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม ก็ จริงๆเราตั้งใจจะเปิดช่องเกี่ยวกับทำธุรกิจนะครับ อาจจะเปิดบูธหรือทำต่างๆ
ใช่
ให้คนดูว่าเอ๊ะตั้งแต่เริ่มจนจบมันเป็นยังไง แต่ตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้จองบูธเลย อี พี สองก็ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ แล้วก็ประมาณ เจ็ดแปด คนในช่องแล้วนะครับ ไม่มีใครตัดต่อเป็นครับ
แต่ตอน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปหนึ่งจะลงเมื่อไหร่
ไม่ไม่แต่แต่ตอนเนี้ย จะมุดใต้อาคารแล้ว
กูก็รู้สึกเลยว่าเรือเดินไปข้างล่างเรื่อย
มันปั่นถอยหลังเลยวะ
ได้ได้
อ่ะก็จัดดีแล้วที่อะไรอ่ะ
โอ้มา
กูอีกแล้ว
ไปหลังเลย ก็ปล่อยให้มันลอยไปทางนู้นดีกว่า
เนี่ย
เออไป
แล้วแล้วแล้วเราก็ปล่อย
โอเคไปหยุดไปต่อเพื่อน
มันจะมันจะถอยหลังลอยไปถอยหลังเรื่อยๆไม่เสียงอะไรมันมา
ไม่เป็นไรแล้ว
เนสซี่หรือเปล่า
ไอ้นี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ตลอด
ถ่ายอยู่ตลอด
ยังไงต่อนะ
คือแนวคิดอะ คือ มันเป็นการ รวมตัวกันเพราะว่าอยากทำคอนเทนต์เว้ยแล้วก็ อยากทำธุรกิจไงแต่ก็เลยคิดว่าทำธุรกิจอะแม่งต้องมานั่งคิดสินค้าคราวเนี้ยก็เลยคิดว่าไปเลยไปเลยไปหาคนที่คิดว่าเขาน่าจะเก่งก็เลยไปฟังคนคนหนึ่งอ่ะพูดชื่อมาดิ อ่ะ
ได้เครดิตไหม
ไม่หรอกเขาไม่ไม่หรอก
เอาเป็นว่าเป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งนะครับถ้าดังแล้วผมจะบอก
ก็คือไปฟังเขามาเขาพูดเรื่องคอนเทนต์ ก็เลยคิดได้ว่าเออว่ะคอนเทนต์แม่งคือแบบมันเป็นโลกมันเปลี่ยนไปอ่ะยุคก่อนแม่งเป็นอีคอมเมิร์ซขายของออนไลน์แต่พอห้าปีหลังมาเนี้ยตั้งแต่มี TikTok อ่ะโลกแม่งเปลี่ยนไปอีกรอบนึงก็คือแม่งกลายเป็นแบบ โลกที่แบบแม่งขายของออนไลน์แม่งยิง ad อย่างเดียวไม่ได้แล้วอ่ะแม่งต้องทำคอนเทนต์ด้วยอ่ะก็เลยคิดว่าเอองั้นเราทำคอนเทนต์ดีกว่า มันจะขายของมันอาจจะง่ายขึ้นเพราะดูจากทรงพวกกูเนี่ย ทำเหี้ยอะไรไม่เป็น
skill เป็นศูนย์
ก็เลยคิดว่าเออ ถ้าทำคอนเทนต์อะทำเกี่ยวกับทำธุรกิจอะทำตั้งแต่เริ่มเลยคือปกติมันมีคอนเทนต์จะสอนทำธุรกิจใช่ไหมแต่นี่เลยพวกผมจะมาทำเป็นแบบวิทยาทานอะแบบ ทำให้ดูเลยเดี๋ยวลองผิดลองถูกให้ พวกคุณไม่ต้องมาลองเองเดี๋ยวผมลองให้ คุณก็ดูผมไปแล้วกัน
อืม
แต่ถามว่าจะทำอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะตอนนี้ความรู้แม่งคือติดลบเลยศูนย์ไม่ได้เลยคือแม่งติดลบเลย
ยิ่งกว่าศูนย์เนี่ยไม่มีอะไรเลย
คือ จริงๆ เฮ้ยมึงกลับมาก่อนมึงกลับมาก่อน มึงยื่นมือมา เนี่ยมึงไม่ยอมบอกเลย
กูกูคิดถูกใช่ไหมนั่งกับมึงอะ
ถูกถูกกูขับรถเบนซ์เนี่ย
แต่มึงขับเรือไม่เป็นไง
เออไปไหน
ไม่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 
ว่าเราทำคอนเทนต์เพื่อไปทำธุรกิจ มันจะได้ง่ายไงเพราะว่าคิดว่าถ้ามันนั่งหาสินค้าไปเรื่อยๆแม่งจะเจ๊งฟรีแต่ถ้าเกิดว่าเราทำเจ๊งอ่ะแล้วแม่งมันสามารถกลายเป็นคอนเทนต์ได้ไง อย่างน้อยมันก็ทำมันก็มีกำลังใจต่อต่อยอดได้ไง แล้วเวลาเปลี่ยนสินค้า คือเหมือนแบบอยากให้คนเข้ามาตามเราอ่ะตามว่าเราขายของไงแล้วก็อุดหนุนเราในฐานะที่เหมือนเป็นเด็กที่มีความพยายามแล้วกันนะเด็กรุ่นใหม่ที่พยายามจะพิสูจน์ตัวเองแล้วกัน
จริงๆที่ผมตั้ง ปณิธานไว้ ก็คือ ไม่อยากบอกให้คนกดติดตามเพราะว่าถ้าเขาอยากเขากดเอง แต่สำหรับใครที่หลงเข้ามาดูนะครับ
ก็อย่าลืมกดติดตาม
กดด้วย เฮ้ยมันมันต้องช่วยเหลือกันหน่อย เริ่มช่องมันจะยากๆหน่อยนะครับก็ช่วยๆกันหน่อย
มาดูผมทำธุรกิจดีกว่าสนุก
เออแล้วจะบอกว่าไม่ใช่เป็ด หงส์
ช่างมันใครก็รู้ว่าเหี้ย เรือเป็ดทั่วประเทศแม่งก็เป็นหงส์กันหมดแหละ
ใครไม่เรียกกันเรือหงส์เว้ยเหี้ยถามจริง สภาพน่าสมเพช
ไม่ก็เราเบี้ยวไปทางนี้เพื่อเราจะไปทางนู้น
อ๋อแล้วเบี้ยวแล้วเราก็
อ๋อแล้วเราก็ค่อยหักตรงขวา
ยี่ตรงฉลาด
เดินหน้าขวาเว้ย
ไปกำลังจะถึงแล้วไป
ไป
ไป
แต่กำลัง
ไปเว้ย
ไปไอ้โอ๊คช่วยกูด้วย
เข้าแล้ว
ที่รับเหมือนเขาสองแรงไง
เดี๋ยวเนี่ยว่ะเหี้ย
จ๊อก
ไม่แต่แต่ถ้ากูดันเร็วไปข้างหลัง ไอ้บูมเรือดิฟกูบิดอยู่
ถ้ากูเป็นคนดูนะคำถามในใจอันแรกเลย พวกมึงไม่สำเร็จหรอก
ก็รู้
ไหนมาเพื่อน
ข้อคอรหาเป็นสิ่งที่เราต้องการ
ถูกต้อง
เราเลยทำลายมันยังไง
เฮ้ย
ทีเดียว ไอ้แต้มหนีบนิ้วกูไอ้แต้มหนีบนิ้วกู
โทษโทษ
ขวาเพื่อนขวา
สบายไปพี่พี่สบายไป ไม่ไม่อย่าทำกันดิ เดี๋ยวก็อย่างเงี้ย
ไอโอมขวา
กูขวาอยู่นะ
ขวาขวาอยู่
ไอ้เม็ดนี้มันตกพื้นอ่ะกูกูได้ยินเท้า
อยู่ในป่า ก็เสียงอ่ะ เป็นคนแบบนี้ทำไมเป็นคนแบบนี้
โอเคครับ อันนี้ก็ได้อยู่ถึงช่วง ท้ายคลิปนะครับ โอเค เข้าสู่ช่วงท้ายคลิปนะครับ ซึ่งเราจะขออ่าบอกก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปของเรานะครับจะมี pattern นะครับ ดังนี้ก็คือต้นนะครับ กลาง แล้วก็ท้ายคลิปใช่ไหมครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ส่วนนี้กันนะ ส่วนต้นกับกลางนะครับ ก็จะเป็นการแบบว่าอัปเดต อ่า เรียกว่าเป็นเหมือน ก็จะเป็น vlog ย่อมๆนะครับ vlog ย่อมๆ เกี่ยวกับธุรกิจนะครับ business โอเค แล้วก็เป็น อ่า พวกอะไรแบบไร้สาระนะครับ เรื่อยๆ อะไรเงี้ย แบบว่าดูยาวๆนะครับ ส่วนท้ายคลิปนะครับ จะเป็นสรุป สรุปเกี่ยวกับ อ่า คลิปนี้นะครับ ว่าคลิปนี้อาจจะมีเพื่ออะไร เรามาอัปเดตเรื่องอะไรบ้างนะครับ แปลว่า ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับมา อ่า สำหรับใครที่ไม่มีเวลานะครับ ก็อยากจะให้มาดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะครับ เราทำเขาเรียกว่าการแจ้งเตือนในต้นคลิปแล้วว่า ใครที่อยากจะดูว่า เออ ช่องนี้มันเกี่ยวกับอะไร วันนี้เราจะมาสรุปอะไร ก็จะอยู่ที่ท้ายคลิปทั้งหมดนะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ ก็ช่องเรานะครับ ชื่อช่องว่า StartYoung เราจะแบ่งคลิปเป็นสองแบบด้วยนะครับ คือ Vlog กับ Business นะครับ ในด้านของ Vlog นะครับ ก็คือที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้ ตอนนี้คือ Vlog ที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วช่องของเราอ่ะจะเน้นไปที่ Business มากกว่า ซึ่งถามว่า อ่ะ ถ้าเกี่ยวกับ Business จะทำอะไร ก็จะขอแบ่งให้ดูนะครับ เราจะมี อ่า สามหัวข้อหลักๆแล้วกัน Business ของเรานะครับ จะเป็นทำให้ดูนะครับ เป็นหลัก แล้วก็อยากจะเน้นมากๆ คือไม่ใช่การสอนนะครับ แล้วก็มาอัปเดตสิ่งต่างๆ จะเป็นแนวนี้ซะมากกว่านะครับ คือช่องของเราคืออยากจะเน้นมากๆเลยครับ ว่าพวกเราทำให้ดูนะครับ คือไม่ใช่การสอน เพราะว่าพวกเราไม่ใช่คนที่มีความรู้เลยนะครับ อาจจะบอกก่อนว่าพวกเราตอนนี้ อ่า สิบแปดถึงสิบเก้า นะครับ คนในช่องตอนนี้ทั้งหมด ก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่มัธยมเนี่ยแหละครับ ที่มาทำช่องนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาทำให้ดู เหมือนกับว่า อ่า ถ้าใครที่อยากจะดูนะครับ ก็ให้คิดสภาพเป็นเหมือน เป็นแบบ เรียลิตี้ นะครับ ว่าแบบ เรียลิตี้ business อะไรเงี้ย Reality Show นะครับ เกี่ยวกับ Business อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าเหมือนเราจะมาคอยอัปเดตชีวิตการทำธุรกิจของเราจริงๆนะครับ ว่าอ่าเราเจอปัญหาอะไรบ้าง เราไปได้ดีหรือเปล่านะครับ ก็จะมาให้ดูกันในทุกคลิปนะครับ ที่อ่าเป็นคลิป business นะอ่าส่วน vlog เนี่ยเราอาจจะลงน้อยมากๆนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยได้ถ่าย vlog มากเท่าไหร่ แต่ว่า business เนี่ยจะพยายามถ่ายมานะครับ แล้วก็มาสรุปท้ายคลิปแบบนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็คือ target ของเราแล้วกันนะครับ target ช่องที่หวังมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่จะมาดูคลิปเรานะครับ ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเด็กแบบว่าวัยรุ่นนะครับ แล้วก็วัยผู้ใหญ่ ซึ่งวัยรุ่นเนี่ยผมก็อยากจะแบบว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็อาจจะถ้าวัยรุ่นคนไหนได้ดูคลิปพวกเราแล้วรู้สึกว่าแบบมีไฟอยากจะทำอะไรขึ้นมาก็เราพวกเราก็จะแบบรู้สึกดีใจมากๆนะครับ ส่วนผู้ใหญ่นะครับ ก็อยากจะให้เป็น อ่า เหมือนกับว่าผู้ใหญ่ที่เขาหลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรนะครับ กับเด็กๆที่ไม่รู้เรื่องอย่างพวกเรานะครับ ก็อยากจะให้ช่วยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าพวกเราก็ยังเป็นแค่เด็กที่แบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ แต่ว่าแค่อยากจะแบบ อืม ทำอะไรที่มันดูมีสาระนะครับ เพราะปกติก็คุยเล่นกัน ทำอะไรกันเหมือนปกติทั่วไปนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้ขอแนะนำสมาชิกในช่องสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เริ่มด้วยคนนี้นะครับ ก็ชื่ออาร์ต ก็ แนะนำเป็นชื่อไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าทุกคนก็คงไม่รู้จักกันหรอกใช่ไหม อ่า ชื่อโอม คนนี้สแตมนะครับ คนนี้เลเก้ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าเก้นะครับ ไอซ์ แล้วก็ผมที่พูดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือชื่อบูมนะครับ ก็พวกเราตอนนี้ทั้งหกคนนะครับ ก็คือทุกคนทำช่องนี้ด้วยกันนะครับ ก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ย อ่า ผมอยากจะฝากติดตามนะครับ ถ้าชื่นชอบกัน ก็ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็หวังว่าคลิปต่อไปมันจะไม่นานเกินรอนะครับ คลิปสำหรับใครที่อยากดูแบบธุรกิจจริงๆนะครับ ก็หวังว่ามันจะไม่นานเกินรอ ผมก็จะขอฝากช่องทางสักนิดนึงนะครับ ก็ StartYoung ของเราตอนนี้นะครับ มี ตอนนี้มีสองช่องทางหลักคือ YouTube ครับ กับ TikTok เป็นชื่อนี้เลยนะครับ แล้วก็ อ่า สำหรับช่องทางอื่นแบบว่า ไอ จี นะครับ หรือว่าพวก Facebook นะครับ ก็ในอนาคตสำหรับตอนที่คลิปนี้ลง หรือว่าใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ก็อยากให้ลองเซิร์ชดูนะครับ เผื่อว่าอาจจะมีเพจแล้ว มีช่องแล้ว มีบัญชีแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจด้านการทำธุรกิจอะไรพวกนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ดูกันมาถึงตอนนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ